อ่ะตักตาสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านเมน,นี้เป็นช่วงเ,เช้าๆนะเมน,นี้จะอ่อเนาะสถานที่เดี๋ยวเมนี่เลยไปซอยน้องชายเพื่อนไปดำนาเมานี่ไปเบิ่งพ่นนาพ่นหลายชิบเลยเพราะว่านี่มู่เลี้ยวมาละเพื่นยังม่ทันเนนล,เลเนนเเี้ยวนะหน้าพ่นหลายชิบเลยแล้วก็ขอก็ข้าดำไปเลยดำที่ดำหา้างไปเลยนะเมนี่ก็จะไปซอยแล้วก็ไปเปิดหูเปิดตาก,กันแม้นะไปตามชมไปมเดี๋ยวพี่น้องเลยไปก็มี นี่บอกของคำแล้วก็นบะบีหลานนะครับน้องของน้องชายคือน้องสไปทัดจากไม่ต้องกิบนะไปตดำชมเป็นเดียวนี่กำลังเตรียมเลยมือดำหน้าพี่น้องดำหน้าก่อนรูดแอลกล่าวในรับหน้านเลยหน้าก็เป็นหน้าเมีเพื่อนนะหน้าเมีอันบอกตอก่อนไก่ได้จับบ้านนี่ไปกันสิบกุลักเพื่อนน้อ ไปในพระเดียวกิ้จักไปอีกหน้าเขาอยู่นี่กะหน้าหาักแล้วก็เ,เลยเลยมื่อนี้ถืออกาสวางกับไปซอยเพิ่นนะเพราะเพิ่นกะมีต่มาอยู่นะ้ำพะอูไ่คอยได้เห็ดนะก็เลยนั่นแล้วก็๋อเฉเๆิบบนะเอาก็เลยมีวางเนี่ย เพิ่มอุปกรณ์ก่อนหน่อยยิงซันอ้อหน้าเลยเพิ่มเพิ่งกลังใหญ่ดิ ตอนนี้ฝนตกไหมล่ะพี่น้องเอ้ยตกฟอยไหมล่ะแต่ว่าเฮายังทันลงน้ำหน้าเลยคนรอน้ำโถมลอยจะได้ดำจกักเฮรอดอกน้ำเริ่มมามากอยู่ตอนนี้ถ้าปั่นข้าวเสาเพราะว่าพอเท่าไม่เท่าเาื่อวานคนยังโคกินอยู่ปั่นข้าวเสาจะลงไปดำนะหรือจะได้ดำจกักเฮรอดอหน้าคนหลาย,ลยพี่น้องเลยจกัก บ้าน,นมากไกชมขนไงเลยผ่านสามหมู่บ้านไปในหอดสองหมู่บ้านสมหมูบ่มบ้านเลนะน่าจะประมาณกห้าโลไปกันไปในหะอดมาปันเขาก่อนี่น้องเลยคนดูกคนป่าคนมีกินนะโมัยยี่ีก,กินบอถ้าเหานี่บอไอ้หน้อยมันไหม

หน้าลายพี่น้องเยนานทุกนี่เม่นมืดเลยของเจ้าเจ้าเดียวแต่พ่อพอยังดำอี่แล้วเทอแล้วทางที่พนวะมีมีเพื่อจ้างทางที่น่อจ้างกับมีผู้ไปมามีแต่ว่านเดียวเอาขันว่านนะไปเอาได้กากมันยาว โอ้กามันเงยเลยนี่ย่างตะกาเครื่องตาอ่าต้าเ,เหาามัอนเงยหนึ่งตางามยังกาเนี่ยกาเป็นจี๊ดเนี่ยงามเลยอาต้อเป็นดำมโนน่นเลยเดี๋ดยวภาพกาไปยัพปกพาเพิ่นเพิ่นจะพาไปดำเชื่อแล้วน่าจะพุดูดละน่าน้ำอมมาบอยู่พูดละ าการะกรีบงามคลับพิน้อยนะอิตรามมนหรือฮะกันสั้นหนึ <S <S ่งนี่พาเดี๋ยวห้าบไปบ้านนี่กาะทริปพิน้อยเขาล่ไว้นะเ้าจะเอาไปดำบ้านอีกเดี๋ยวเขายังมาลบต่ออีกเฮ้ยผมโดวมากอยากห้ากกล้อม เปลี่ยนบรรยากาศสัมผัสพื้นที่บนอื่นแม่ลองมาดำนาอยู่บ้านเพิ่นโนเบิงนะเพิ่นดำนัดหน้าเลยแต่ว่าหน้าค่อยดัดห่างเพาเจ้าดัดใช่ไหมพี่ แล้วน่าลายะบ่อนี้น่าจะเป็นหน้าวานออนี่เฮ้ยนี่หน้าวานก็มีพี่น้องหน้าดำก็มีจ็คก็เห็ดมาเลยคนเลีเจ้ามาเลยว่าทางบ้านคอยละเนี่ยามาบ้านเขาคือเดียวพี่น้องเลยคือเดียวก็บ้านคอยเลิกทางเลยดีแพ้เดียว ลาดล้มก็มีบัดนโอ้ยเพิ่มล้มละปลาละ่ะมีรอดละ่ะ<อ>แถวนี้นาวานหน่อยอย้ยาขึ้นเมื่อนาวานทงหน้าบ้านนี้กว้าง้องเอ้กว้างกว่าทงหน้าที่บ้านคอีก เจ้าหนึ่งนี่หน้านี่หลายบึ้งไงนะหน้าก็เป็นหน้าท่ามีหน้าครับหาซื้อบ้านซื้อบ้านหน้าโคบัดบัดรมาบึ้งยังหนาแบบเป็นหน้าท่ามยังเนื่ยเลยอ่าหน้าผูกนหอดเพียวเหน้าหน้าน้ำโทมแล้วหน้านี่นะจะคนจะพาดันเพ้อเลยนาหน้ำทั้งหมด เอาง่ายอยู่แล uh uh ้ว okay มันจะหอดนี oh, ่เดี๋ยวนางทาเจ้าของหน้านะเจ้าของหน้ายังไปทันคาดหน้าอยู่นั่นเลยนางทาก่อนรดีถ่ายก็จอดอยูมีทันคัดอยู่ถ่ายพุทธถ่ายพ้นทันแล้วจะเหินนะตอนนี้เพิ่งลงไปคาดหน้าแล้วนะแต่ว่าเฮายังทาทาเพิ่งคาดแล้วนะหน้าก็เฮินนิ่เยอะไปน้องเอ้เหินนี่น้อย ดำก็น่าจะเลี้ยวไหอยู่หรอกแต่ว่ามันยังลายตอนนี้คนท่าดำหน,านา้ารับ <c oughs> มาแล้วยังไงรับมาแล้วชมห,หุ่นดีทั้งหลายก็รับมาละปัานหน้าได้เฮ้ยหนึ่งละอ่ะคงไปดำได้วนี่ตอนนี้เขาขาดแล้วละ่ะสองเฮ้ยพีน่น้องดำก่อน นาโคกแต่เป็นนาทรรมคนก็ยึดยุบ่น้องเลย <c oughs> น,น้ำทั้งหมดพยายามก้อนโซ่โบนนี้โอมีหัวปลาบนบอเนี่ยนี่นะฮะอ,อ่าอันนี้หอยก็มีหอยเชลลีโอ้หอยเชลลีด้วย อุ๊บถือหังางเหมือนโตนี่โมโต้สองสาี่หา้าหกเจ็ดตากับตาขีดดำบายนะดำไว้ไนงะน่าน่าน่า คนช้าคนดำมีไหว้นี่ล่ะ <c oughs> กล้าดังไง น,นี่หากแล้วเฮอหนึ่งนะนะเวลางาคันกันแล้วนะ,ะนะเฮอนะเขาดับสองคนมีอก่อนกับป้าเ่าดับสองคนพี่ชดน,นาแล้วเดี๋ยวเขาถอลงเฮอนีน่เดี๋ยวมายาวสอยเขาอนน่เรอด ก็ที่สองไปลงกที่กที่สาาดิเือน้อยไว้ที่สาต่อขงเที่สได้บาด้แถวพี่ท้องน้ำเลยน้ำลงพุ่น,นได้ดำไดเลยดำแถวทงทกอนเป็นอ่างน้ำน่ากอ่ี เช้านี้ดำได้ส่เหอพี่น้องเลยเฮ่อก็เฮ่อไม่เยอะแล้วเทงละเดี๋ยวว่ามาก่อนเพิ่นพาไปยามมองนะมองหัวท้าเป็นเชือไว้นะพอเพิ่นยามเช้านี้ปนอันสู้กินมือเช้านี่ยามมองนี่แหละพี่น้องเลยมาก่อนพาไปยามแล้วเบิ่งพอน้ำั้งหมดแถวนี้แถวท้องมันนี่ยกงูยหนะ้มองนะเชือนี่เฮ่อหนาเลยขึอนไปก่อนนะขึ้นฟาอยู่หรอ โรานด้ยเรอให้าองนโอ้ปลาตอกเิ่มอะไราเี้ยระตุ้นอี่ปลาน้ำลายอยู่หางมี่ปลาไตอยู่สนนี้ค่ะข้าแต่หนาเนี ขูดขบพยายามนี่คือเล้วพยายามจิ๊บเนาะโอ้ยถือปลาตัวเดียวเพรเดียวดีใจง่ายไงตอนแล้วมีเห็นมั้มีปลาอยู่แค่นหนูมีนะมีแต่ปลานี่ดูันไดยนี่กระต้องกันกระขึ้น tôm khùm thôi set nắm nước lì, mang mấy nước, này là, thử là hơi này. Ở, này hơi nào, đây này, nó thử có làm hơi có ต้องเดินมหน้า้ไม่สิมีน้องมีโฮยน้ำกระิจักทางระบายมีถนงน้องยุ่ันใ่น้ำเต็มน้องแลยงแล้วเป่านี่ยฮะชือบอกชือแล้วนะคือเพื่นนนนนใช่ลูกเหรอ ขึ้นมาเนี่สรุปนองกันทื่อมีปลาพี่น้องหนีน,น้ำหนีกระน้ำหนีปลาแล้วก็บบไปก็ได้ไมาหัดเพงก็ได้โบอของคำโคเป็ดแต่เ,เ,เป็ดนี่ดีินมากจินๆเป็ดหน้าเป็ดตัวนึี้อาจจะต้มประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้เป็ดบโกกองคำเพิ่งลุกคนแล้วเผอแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะโคก่อน แก้รงหาสบาดีอยู่บอกคนที่น้อยนะเจ้าของพวกมันยู่ซูนหรอกนี่านี่ไงเบียร์โมซูนนะห้องนอคนนอกทะเบียนบมดเสือหน่อยเราจับของซืือหน่อยจับหมดอุเพศคนซือหน่อยอุเพคนเสือหน่อย เป็ดก็พักแล้วละึงมอกันหมอกดดหนอยเดี๋ยวเป็ดสร็จก่อน อโอ้เป็นแจบน้องเลยเสียท่านซุกนะเดี๋ยวว่าก็โค่ต่อน่อออะมัยนะอ,อันนี้ป่งนะ có bài có bài này còn chưa xe bò thứ này đấy từ nào tay hả tay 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 tay

เข้ากินน้ำอิ่มทีบร้อยนะขอ,กอยกาจะได้ขอ,อยาดปิดคลิปลงซ้ำนี้นะพี่น้องเลยตอนแรกกาไปที่ไทยเบิ่งนะกะขอก็โมกขบเจอหนำเพราะม่พี่น้องที่ไม่กด้ามมาส้มคลิปหน้าอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเลย